เอาละครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เกม Minecraft ในซูเปอร์ไมเพกนะผมคืออันนี้ถ่ายสี่รอบคือคือเทปเนี้ยถ่ายสี่รอบ นะครับ วันนี้จะมา cast โอ้ยเหนื่อยแล้ว Assassin นะครับผมในในความสามารถของ Assassin เนี่ยคืออ้าวตาตาตาซ้ายก็ตกอีกความสามารถของ Assassin คือตีจากด้านหลังนะผมจะเพิ่มเป็นสอง damage นะผมสมมติดาบมีสี่ damage ก็จะเพิ่มเป็นหก damage จากแปด damage เป็นสิบ damage นะครับผมโอเคสายนี้พี่ใช้ประจำ
เฮ้ยเดี๋ยวเลือก ลืมเลือกสาย
ขอบคุณครับวันนี้มีแฟนคลับทั้งหมดหลายคนนะหลายคนอยู่หลายคนอยู่ก็เห็นเขามาเล่นก็เลยโอเคชวนเขาขอปาร์ตี้แล้วก็เข้ามา โอเค ไป let's go dude ไปเลยคือ ตรงนี้ห้ามตายเลยฮะ คือจะจะยังไงก็แล้วแต่ต้องห้ามตายฮะโอเค เดี๋ยวรอคุณเบลเขาวิ่งไปก่อน คุณเบลจ้ำไปเรื่อยๆจ้ำไปเรื่อยๆจ้ำไปเรื่อยๆ โอเค well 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 ต้นไม้นี่มีเอากล่องมาไม่มีเนาะ โอเคขึ้นไปฟ้าข้างบน อ๋อมันมีใครคนหนึ่ง ช่างมันช่างมันสาย Assassin นี่พี่เล่นประจำนะฮะแบบสุดยอดมากสาย Assassin นี่สุดยอดสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดมากๆโอเคแต่แม่งสู้สู้สาย bomb ไม่ได้ bomb แม่งโหดกว่า <laughs> ตุ่ม กับโกโก้คันเลยทีเดียว เออไม่มีใครนะ ตอนนี้พวกเรามี มันบางทีมีมีน้องที่ไม่รู้นะฮะว่า มันมันยังไงนะฮะเอ้ย เอ้า
เฮ้ยเอา นี่คำ คำ
เฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ อ้าว กำ พอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค โอเคโอเคต่อครับต่อต่อ ตอนนี้เหลือกี่คนแล้วเนี่ยอุ้ยทำไมมันเหลือน้อยจังวะ โอ้ย มาแล้วมาแล้วดุยดุยดุยมาคน ออกไป
ไอเนี่ยน่ากลัว
เออ น้องเดี๋ยวน่ากลัวมากอ่าสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมใช้ ไอ ดี แท้สำหรับในการเล่นนะฮะน้องคนนี้แม่งโหดตลอดต้องโหดตลอด
ดูชุดดิ
นะฮะ ต้องโหดตลอดอ่ะผมคือเก่งมากคนนี้เก่งมากโอเคไปครับผม ไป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 เราต้องนำทัพไปตีเมืองจันทร์นะฮะ alright วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย แต่จังหวะนี้ไม่ไม่กลัวแล้วนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่า เอาชนะอยู่แล้วเดี๋ยวด้านบนรู้สึกจะมี one player what the fuck ไม่มีใครตามมาครับขอบคุณครับ โอเคไม่เป็นไรครับเราเล่นคนเดียวครับผม นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร สายนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาขนนกนะฮะคือเดินมาได้เลย เดี๋ยวไม่มีเกาะด้วยเว้ยเอ้ย แล้วน้องเขาไม่ไม่ตามมากันจริงๆเหรอ <laughs> ยืนคุยอยู่นั่นแหละ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเบลคุณเบลนำทัพไปคุณเบลนำทัพไป ไม่ต้องห่วงผม don't don't hurt me don't hurt me
ให้ผมนำทัพเลยใช่ไหม
ใช่นำทัพไปเลยนำทัพโอเคสำหรับสายนี้ผมจะต้อง
ได้ได้ได้
stealth นะฮะ จิ้งจกจื้อจื้อจื้ออะไรตรงนี้ stealth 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 โอ้อยู่ด้านล่างว่ะ โอ้ไปด้านล่างแล้วว่ะ
ไหน Zero
ครับ
ไหนไหนไหน
ปันนะปันนะ โอ้อยู่ตรง supply drop อ่ะคุณเบล อือหือไปนู่นแล้วอะ เอ้า อ๋อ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 
อืม
ฆ่ากันฆ่ากันโอ้โอ โอ้โอ เฮ้ยไม่รู้เหรอ ไม่รู้จริงดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าโอเคนี่ครับ stealth ต้อง stealth แบบนี้คือวิ่งไปด้านหลังแล้วก็ตี alright ง่ายมากครับผมเป็นอะไรที่ง่ายมากเฮ้ยเจอใครอะ นี่เนี่ย โอ้โหแหลกไปก่อนเลย
อุ้ย ชิบหายแล้วเจอคน
จริงดิคุณอยู่ไหน
ไอ้โป๊ไอ้โป๊เจอไอ้โป๊
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอไอ้โป๊
อยู่ไหน
ไอ้ยะ
<laughs>
ไอ้โป๊
ทำไมมันมันมีอะไรอ่ะ
มัน skin มันใส่กางเกงในตัวเดียว
โอเคนะครับเดี๋ยวรอคุณเบลมาก่อนคุณเบล
ฮะ
มามาลงมา
อ่ะ
ข้างหลังคุณใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อน น้องอะน้องเขา
อ๋อโอเคคุณเบลเดี๋ยวผมขอฟันด้านหลังคุณหน่อยว่ายุบกี่ damage
อ่าได้ได้ผมถอดนะ
ถอดถอดถอดหันหลังหันหลังตอนนี้เลือดเต็มปะ
แล้วก็ กินอาหารนั่นอ่าเต็มละเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอเคหัน หันหลังหันหลัง
อ่า
โหน้องคนนั้นไปไหนละ โอเคหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมา
หนึ่งสอง เฮ้ยเอา ไม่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 ต้องต่อยไม่ต้องต่อย
เอานี่หมาเขา
เว้ยเอ้ยไปแล้วว่ะ ผมเป็นใคร นี่ stab backstab นะครับผม ง่ายๆเลย โอเค
ลองยังลองยัง
ยังยังเลยยังเลย โอเค
มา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 
เอามามาด้านหลังด้านหลัง ยูนูบด่ากูอีก เท่าไหร่คุณเบล
อุ้ย สี่หลอด
เชดคือสายนี้สุดยอดจริงๆอะพี่เล่นเล่นแบบ ประจำมาสายเนี้ยประจำเลยอะสี่หลอดใช่ปะ
อืม
สี่หลอดเหรอ ก็ยี่สิบ damage อะคุณเบล ประมาณยี่สิบ damage ได้ เอ้ยใช่ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบ damage ดิครึ่งประมาณหนึ่ง damage เท่ากับครึ่งหัวใจอะ สี่หลอดเหรอ สี่หลอดแปด damage เหรอ โอ้เยอะนะเยอะนะ ถือว่าเยอะผมขอกระโดดฟันทีนึงดิ ตอนนี้เลือดเต็มยัง
ยังยังกินก่อน ผมต้องถอดอีกแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหมา เรื่องหมาไม่ต้องเป็นห่วง หนึ่ง
อ่ะ
สองสาม
อืม
เท่าไหร่
สี่หลอดอะ
สี่ดวงเลยเหรอ โอ้เยอะนะ เยอะเยอะ มันเมื่อกี้มันมันเท่ากันใช่ปะ
อืมเท่ากันเท่ากัน
คือเมื่อกี้เมื่อกี้มันไม่ได้ยินนิดด้วย
เอ้ย
เท่าไหร่
สอง
สอง เท่าไหร่คุณเบล
สองหลอดนะสองหลอด
ไป ไปดีกว่าผมนำทัพไปฆ่าพวกมันดีกว่านะฮะจังหวะนี้เราต้องรีบวิ่ง ตรงนู้นไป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 ตรงนู้น เอานี้จะเอาเหรอ เอาบอเอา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  อ๋อ อ๋อไอ้น้องคนนี้ เอาไปเอา เอาไอ้น้องคนนั้นไม่เชิดซะละ
เจอ
ใส่ไป เอาแล้วไม่ใส่ล่ะโอ้ไออัลต้าเอ้ยอัลต้าอัลติเนตจริงๆไอ้นี้มันยศ อัลต้านะฮะสุดยอดมากโอเคขึ้นไปด้านบนหน่อยดิ คือไม่จะให้ดาบกูมาทำไมกูก็งง เดี๋ยวดูซิว่ามันอยู่ไหนกันหมด มันไปไหนกันหมดแล้วตอนนี้เหลือ player อยู่ตัวหนึ่ง <laughs> เหลือตัวหนึ่งน้องนั้นเพื่อนเราหมดแล้วฮะ
ตัวเดียว อุ้ยผมตกใจแล้ว
อะไรเหรอ
ไอเอนเดอร์แมน
อ๋อไอ้ฮีโร่ฮีโร่บาย
บ๊ายบาย
เออ โอเคนั่นทำอะไร โอ้ยเหลือแต่พวกเรา อะไรวะเนี่ย ทีม ทีมสี่คน
ผมว่ามากกว่าสี่อะ
กี่ทีมวะกี่คนวะ
หกคน
หนึ่งหกคนทีมหกคนขาดตัวหนึ่งนะฮะเจ็ดคนอ่ะพอดีแล้ว แปดคนนี่ มีน้องไอ้นั่นอีกไอ้ตาใส่แว่นนี่คนหนึ่ง supply drop ตรงไหนวะ Supply drop ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวไปดูซิ ด้านซ้ายมือเราแน่นอนฮะ แม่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  ไม่มีวะ โอเค ดูซิตรงนี้มีเปล่า ไม่ใช่วะ โอเคจังหวะนู้นคือตรงนู้นครับผม ไปรีบไปกันดีกว่า Supply drop ต้องเป็นของเรา คือทีมเราต้องบอกว่าทีมเราค่อนข้างเยอะเยอะมากนะครับผมทำให้พวกมันน่าจะ ไอ้นี่ต่อละโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาไม่ใช่วะ พวกเดียวกัน <laughs> โอ้มองไปไหนก็มีแต่พวกเดียวกันพวกเดียวกันวะ เฮ้ย man เฮ้ย
<chuckles>
man เฮ้ย man ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ไร
ไอ้นั่นใครอ่ะ
เล่นกับน้องยังเยอะจริงๆฮะ คือแม่งถ้าเกิดเล่นยี่สิบกว่าคนนี่คงไม่ต้องไปตีใครแล้วตีกันเอง จริงๆ
<chuckles>
โอ้โหของแม่งอย่างจ้าบ ต้องพูดว่าจ้าบเพราะว่ามีอยู่อันเดียวนะฮะเอออันเดียวมันโคตรเยอะเลย โอเคลองไปดูไปฆ่าเจ้าตัวนั้นสิ เฮ้ยคุณเบล
อืม
อื้อหือไอเวนเอ้ย อืมอืมนี่ฆ่าคุณเบลกูฆ่าคุณเบลกูอุ้ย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  อุ้ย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  น้องคนนี้แม่งเอาว่ะ
เอาผมตายอ่ะ
จังหวะ เออใช่ใช่จังหวะนี้น้องเขาเอาเว้ย โอ้ยอย่านะอย่านะ เออมามาให้ลองหน่อยดิ น้องเขาตีผมนะฮะคือผมไม่ได้ตีเขานะ เขาตีผมแกล้งผมใช่ไหม โอเคหนึ่งตัวจัดไปหนึ่งตัว จัดไปหนึ่งตัว ตีผม ตีผมอ้าวปัดดูย้อนกลับไปดูน้องตีพี่ What the fuck ทีม ทีมเซเว่น
<chuckles>
กำกระตุก เงียบมากจอนี้เงียบมาก โดนพี่ซีบวก ตีพี่ก่อน ตีพี่ก่อนจริงๆ บวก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  <laughs> เฮ้ยน้องคนนี้ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอคุยกับเราด้วย เฮ้ยคุยคุยกับฝรั่งให้เราด้วยว่าเยี่ยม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  มา บวก กำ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 มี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 ของเก็บ ไม่ได้เก็บซะแล้ว โอ้โอเคนะผมเมื่อกี้ลืมพูดจบคลิปคือไปพิมพ์บวกปุ๊บพี่แพ้เลยนะผมโอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม